สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ บ่ได้หลับบ่ได้นอนครับพี่น้องนะครับ ด่วนล่าสุด ด่วนอย่างเร็วครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ เพิ่นก็โพสต์เมื่อกี้ครับผม 5 นาทีที่ผ่านมานะครับ โพสต์รูปอยู่กับทนายพัฒน์ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ทีมงานครับผมพี่น้องนะครับ แล้วก็แคปชั่นบอกว่าขอบคุณครับ ปกป้องตัวเอง ยึดหลักความถูกต้อง ซั่นครับพี่น้องนะครับ แล้วโพสต์เมื่อกี้ครับ หลายท่านอาจจะนอนแล้วนะครับ หลายท่านยังบ่นอนครับพี่น้องนะครับ ท่านใดที่เห็นโพสต์นี้ก็ฝากคอมเมนต์แน่เด้อครับพี่น้องนะครับ แต่ล่าสุดนี่โพสต์ได้ประมาณ 10 นาทีครับ คอมเมนต์เป็นหมื่นครับ กดไลค์เป็นหมื่นครับพี่น้อง คอมเมนต์ปาเข้าไปเกือบพันแล้วครับผมพี่น้อง แค่บ่ถึง 10 นาทีครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายครับ หลังจากที่เราอยู่กับทนายนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ คอมเมนต์ที่หนึ่งบอกว่านี่แหละ ทำเพื่อความถูกต้อง สู้ๆค่ะพ่อบิ๊ก ทนายสุดหล่อนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์อีกท่านหนึ่งบอกว่าสายเลือดเดียวกันนะครับ สายเลือดก็คือสายเลือดนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งบอกว่ารักและให้กำลังใจเสมอนะคะนะครับ แล้วก็มีอีกหลายท่านบอกว่าทีมทนายใช่ไหมคะ FC ค่ะนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งบอกว่ากะหล่อโพดนะครับ นึกว่าแม่นนักร้องใหม่ ที่แท้แม่นทนายซั่นว่านะครับพี่น้องนะครับ ป๊าด 2 นาทียอดไลค์เป็น 2,000 งึดอีหลีซั่นว่า ข่าวแรงข่าวด่วนแท้ซั่นว่าพี่น้องนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งบอกว่า แบ่งให้เสร็จเลยค่ะ เรื่องลูกเรื่องสมบัติ ให้ศาลเพิ่นเป็นคนตัดสินดีที่สุด ได้ทีมทนายเก่งๆมาก็อุ่นใจจ้านะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า มันมาถึงวันนี้สักที วันที่ผู้ใหญ่บ้านจะไม่ยอมอีกต่อไป วันนี้ที่แฟนคลับรอคอย จะยืนอยู่เคียงข้างนะคะ สู้ๆค่ะ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ พี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ทีมผัวหลวงจ้านะครับ พี่น้อง แล้วก็หัวเราะนะครับ พี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่า ทีมทนายหล่อมากค่ะนะครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่า สุดท้ายญาติก็พามาถึงจุดนี้จนได้นะครับ แล้วก็ไปอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า โอ้ย ที่สุดเลย ดีใจมากค่ะนะครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า แจ่มเลย เชื่อมือทนายผัวหลวงนะครับ พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ก็คือคอมเมนต์ FC นะครับพี่น้อง หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นก็ได้ลงรูปคู่กับทีมทนายครับผมพี่น้องครับผมนะครับ หลายท่านก็หนุนหลังนะครับ ให้กำลังใจครับผมพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องก็คิดว่าตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับพี่น้องนะครับ ก็เพิ่นก็ได้ทีมทนายเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับ อยู่ในขั้นตอนของการยื่นฟ้องนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าสิฟ้องมื้อใด ฟ้องตอนใดเนี่ย อันนี้ยังบ่ทันได้ทราบนะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นแจ้งเข้ามาก่อนนะครับผมพี่น้องนะครับ แต่ว่า FC หลายท่านก็ว่าแห่เข้าไปบอกว่า ทางทีมทนายหล่อมากค่ะนะครับพี่น้องนะครับ <laughs> อ้าว นะครับผม มื้อนี้หนุ่มอ๋องก็เอาข่าวมาอัปเดตให้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต หนุ่มอ๋องสิเอามาเล่าให้ฟังอีกรอบนึงนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ